สวัสดีครับ วันนี้ป๊อกก็จะพามาเก็บนะครับ ฝักกระบองเพชรนะครับ ก็คือต้นขนนกขาวดอกชมพูนะครับ ตัวนี้จะเป็นโคลน ดี พี สอง นะครับ ดี พี สอง นะครับ จะมีขนลักษณะออกเป็นสี เอ่อ ออกเหลืองๆเนาะ เป็นสีทองแซมตรง ตรงในตัวขนนะครับ ก็คือจะมีสีทองเป็นก้านสีทองทองนะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ ก็จะมีก้านสีทองทองแซมอยู่ตรงขนนะครับ อันนี้คือลักษณะของ ดี พี สอง นะครับ แล้วก็ ขนของเขาเนี่ยก็จะเวียนด้วยนะครับ เนี่ยครับ ขนมันจะเวียนอย่างเงี้ยครับ แต่อันนี้มันดูไม่ชัดเพราะว่า มัน มันเป็นฝักเนาะ แล้วก็ฝักมันจะแซมขึ้นมาตรงระหว่าง ตรงระหว่าง เอ่อ ขนนะครับ มันก็เลยเสียทรงไปนิดนึงนะครับ อ่ะ อันนี้นะครับคือฝักของเขานะครับ ที่เป็นตุ่มๆขึ้นมาเนี่ยครับ อันนี้คือฝักของเขา ลักษณะอย่างไรเหรอครับ ที่แบบจะรู้ได้ไงว่า เอ่อ ฝักสุกนะครับ วิธีการดูนะครับว่าฝัก ฝักของเจ้าขนนกสุกนะครับ จะดูยังไงนะครับ ก็คือถ้าเกิดมันสุกแล้วเนี่ย มันก็จะเลย เลยขนขึ้นมา ก็คือมันจะนูนแล้วก็ดีดตัวเองเลยขนขึ้นมานะครับ <coughs> นี่นะ ถ้ามองมุมนี้นะครับ นี่ คือมันเลยขนขึ้นมาแล้ว แบบนี้แสดงว่ามันสุกแล้วนะครับ สามารถดึงออกมาได้นะครับ ส่วนฝักที่มันยังไม่สุกนะครับ มันก็จะอยู่ มันก็จะอยู่ใต้ขนนะครับ นี่ฝักที่อยู่ใต้ขนก็จะเป็นสีเขียวๆด้านในนะครับ อันนั้นคือยังไม่สุกนะครับ เหมือนต้นนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ใกล้สุกแล้วนะครับ นี่นี่ อันนี้ก็ใกล้สุกแล้ว แต่ที่จริงน่าจะสุกแล้วแหละ แต่ปอกจะเก็บไว้อีกนิดนึงนะครับ ให้มันเลยกว่านี้อีกนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวค่อยเก็บนะครับ ส่วนพวกที่ยังไม่สุกนะครับ เขาก็อยู่จะอยู่ใต้ขนข้างในนะครับ เป็น เป็นตุ่มดำๆนะครับ นี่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 เห็นไหม เนี่ยครับ อันนี้คือยังไม่สุกนะ <coughs> เดี๋ยวก็อันนี้อีกไม่กี่วันเดี๋ยวก็เก็บแล้วนะครับ ประมาณไม่เกินอาทิตย์อะ น่าจะสุกแล้ว น่าจะเสร็จแล้ว แต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บอันนี้ก่อนนะครับ เราจะมาเก็บอันนี้ก่อน เก็บ เอ่อ วันนี้ได้กี่ฝักเอ่ย วันนี้เก็บสัก สักสามฝักแล้วกันเนาะ ไม่รู้กี่เมล็ดนะครับ อันนี้คือป๊อกขาย <coughs> เมล็ดละสามบาท เดี๋ยวป๊อกจะเก็บให้เพื่อนๆดูนะครับ เมล็ดละสามบาทนะ เดี๋ยวจะเอาไปล้างให้ดูว่า เอ่อ ได้ทั้งหมดนะครับ กี่เมล็ดนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเก็บเลย วิธีเก็บนะ ก็นี่ ตะแกรง ตั้งไว้ ดึงออกมาได้เลยนะครับ ปึ๊บ อืม ถ้าสังเกตดูว่า บวมมากเลยนะ เมล็ดน่าจะใหญ่นะครับ แล้วก็สมบูรณ์มากเลยนะครับ อืม โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเก็บต่อนะครับ จะมีอันนี้ อืม ได้มาแล้ว ดึงออกมาได้เลยนะครับ อืม เยอะมาก บวมมากอ่ะ อันนี้ก็อยากเก็บนะ แต่รอ รอ รออีกสักแป๊บนึง รออีกสักแป๊บนึงอันนี้เดี๋ยวค่อยเก็บ มีอันอื่นอีกไหมเอ่ย น่าจะหมดแล้วนะ อันนี้ก็น่าจะสุกแล้วแหละ นะ อันนี้ก็น่าจะสุกแล้วนะครับ แต่ว่าอย่าไปเก็บรวมนะครับ เดี๋ยวเราต้องแยก มาครับ เดี๋ยวเราไปล้างกันนะครับ ก็เอาตักใส่ตะแกรงนะครับ แล้วก็เปิดน้ำ เปิดน้ำเบาๆนะครับ แล้วก็เอามือบีบเมล็ดนะครับ เบาน้ำนิดนึง โอเค นี่นะครับ ก็บีบเมล็ดออกมา มันก็จะเป็นเมล็ดแบบ นี่นะครับ เห็นไหม เยอะเลยนะครับ เยอะเลย มาลุ้นกันว่าได้กี่เมล็ด ฝักหนึ่งนะครับ ได้กี่เมล็ดนะ ทูทูทู นี่ครับ หมดแล้ว นั่นนะครับ เมล็ดทั้งหมดของหนึ่งฝักนะครับ ฝักหนึ่งตกประมาณ ขออนุญาตนับ ฝักหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เกินสามสิบเมล็ดนะครับ เกินสามสิบ ก็อันนี้อีกฝักนะครับ หมดแล้ว อีกฝักหนึ่งนะครับ ฝักสุดท้าย สามฝักได้เกินร้อยเมล็ดก็ดีใจแล้วนะครับ โอเคหมดละ หลังจากนี้นะครับก็เราจะต้องถูเมือกของเขานะครับ ออกให้หมดนะครับ นี่นะเมือกพวกนี้นะครับ ถ้าถูออกไม่หมดเวลาเพาะเมล็ดนะครับ มันจะไม่ค่อยงอกนะครับ มันจะมีตัวเคลือบของเขาอยู่นะครับ น่าจะหมดแล้วนะ จะมีตรงนี้ เดี๋ยวโอเค ออกหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเอาเมล็ดไปตากนะครับ ให้แห้งนะครับ ตากลมนะครับ ไม่ต้องตากแดดนะ ตากลม ตากในที่ที่อากาศปลอดโปร่งนะครับ เพื่อที่จะแบบให้เขาแห้งแล้วก็ไม่ ไม่ ไม่อับชื้นนะครับ เวลาเพาะจะได้ไม่ขึ้นราด้วยนะครับ การขึ้นรามีหลาย มีหลายสาเหตุนะครับ อาจจะเกิดจากดินที่เราผสมในการเพาะเมล็ดด้วยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวไปตากกันเลยนะครับ ครับ ก็เมล็ดมาตากกันนะครับ ก็ตั้งไว้เฉยๆอย่างนี้นะครับ สักประมาณ หนึ่งถึงสอง วันก็ได้นะครับ ให้น้ำแห้งแล้วก็เมล็ดเขาแห้ง หลังจากนั้นนะครับ ก็ค่อยแพ็คเอาใส่ในซอง เอ่อ ซองที่ไม่ ไม่ชื้นนะครับ แล้วก็เอาใส่ในกล่องแช่ในตู้เย็นนะครับ เก็บได้เป็นปีเลยครับ หรือไม่บางคนก็เอาเพาะได้เลยนะครับ ก่อนเพาะก็เอาสเปรย์ฆ่าเชื้อรานะครับ พ่นทับเมล็ดหนึ่งทีนะครับ ก่อนที่จะเอาลงปลูกนะครับ แล้วก็พ่นที่ดินด้วยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ มาเก็บเมล็ดให้ดูเฉยๆ เมล็ดที่เก็บได้ทั้งหมดก็ประมาณ ประมาณร้อยเมล็ดนะครับ น่าจะถึงนะ โอเค ลาไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ บ๊ายบายครับ และนี่ก็คือขนนกดอกชมพูนะครับ รหัสของป๊อกเองนะครับ ที่ป๊อกเพาะนะครับ นี่นะครับ ก็คือที่ที่งอกเนาะ อันนี้เพาะไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เดือนธันวานะครับ ยี่สิบห้า เดือนธันวา นี่นะก็งอกแล้ว เห็นไหมครับว่างอกเยอะเลยนะครับ อืม อันนี้ต่อไปก็คงแน่นพอร์ตแน่ๆเลยนะครับ เปอร์เซ็นต์การงอกนะครับ ประมาณเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ย โอเค ก็ใครที่เพาะเมล็ดนะครับ มันมีความเสี่ยงเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ เพาะแล้วงอกเหมือนที่ป๊อกเพาะนะครับ ขอให้งอกเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนป๊อกเลยนะครับ ถ้าบอกว่า <laughs> งอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่บางทีก็อาจจะมีนะครับ โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ กับการเพาะเมล็ดแคคตัสนะครับ